ถึงหมดแล้ว
ไม่คิดจะพูดอะไรหน่อยเหรอครับ วันนี้
โอเคต้องขอสวัสดีจงกันด้วยนะ
เรามาอยู่กับภาพ ครับผมวันนี้
สวัสดี
เราอยู่ในรายการ KLPPKS อีกครั้งหนึ่งอยู่ในเกม Garry's Mod Garry's Mod
อีก แล้วก็
วันนี้เราอยู่กันสามคนนะฮะ
คนอวดผีนะ
มาฮะก็กล้องเรานะฮะจะเป็นกล้องกลับหัวนะฮะออกก่อนดีกว่ามึนหัวแล้วนะฮะ โอเคเดี๋ยวรีมูฟกล้องออกแล้ว วันนี้เรามาอยู่ที่ map My Night เออ
อ้าวพี่มอนหาย
เฮ้ยไม่จริงอ้าว
อยู่
My Nightmare นะครับใช่ไหม
ตอบอะไรอ่ะ
วันนี้นะฮะเราอยู่กันสามคน
ครับโหเป็นเป็นนะที่ท็อปเลยนะ
เดี๋ยวอีกคนหนึ่งจะมาตามมามั้งไม่รู้บ่าโอเค
ไม่
นี่นะฮะดูดีๆจะมีเลเซอร์อยู่ใครใครลองเดินเข้าไปดิเกิดอะไรขึ้นไหมฮะ
คนทำแบบนะ
หัวเขาอะ
เอา
เต็มหน้าเลย
ป่ะป่ะ
เอาจะขึ้น
เปิดประตูให้
ผีขึ้นมาเหรอครับตะกี้
ไม่มีใครมีใครมีใครเปิดประตูมันแหลกๆป่ะ
เฮ้ยเดี๋ยวครับตะกี้ขึ้นหน้าผีเหรอฮะ
ไม่ขึ้น
ไม่
แล้วเดินเข้าไปเกิดอะไรขึ้นฮะ อาคี
ไม่มีอะไร
อ้าวรอ
เอากล่องไปด้วย เฮ้ยไอ้ไม้นี่ไม่มีประเด็นเลย
มันแจกอันนี้ให้เรามาแล้วเราต้องใช้ให้เป็นประโยชน์
ประตูไหนเปิดได้มั้งฮะ นี่ประตูนี้เปิดได้ เข้าไปเลย
ทำไมต้องให้เขาเข้าก่อนนะไอ้นี่มันเสีย
เปิดประตูนี้เปิดประตูนี้
จริง
เปิดไม่ได้
เปิดประตูเนี่ยเปิดได้
ทำไมแกไม่เข้ามาก่อนบ้าง
เฮ้ยขึ้นว่าอะไรวะ What อะไรแต่ ตะกี้เห็นใครขึ้นมั่ง
ปิดเลย ทะเลาะ
ครับ
อ้าว
พุทธดิ
วันนี้
กิน
พุทธพุทธ
เรียกอะไร
อยู่ไหมล่ะ
เฮ้ยเขาเรียกมันลงแล้วอะ chapter หนึ่ง The Darkness
เฮ้ย อะไร
โอ้ยเจ็บ
เขาบอกว่า chapter หนึ่ง
โอ้ย
The Darkness อะ
จะฆ่าเราทำไมไทย
อ้าว
คนไม่ทำอะไรเลย
อะไรวิ่งกลับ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 
แก
ไม่กล้าวิ่งกลับหรอ
แกเอาไอ้นั่นมาชนหน้าเราไง
ไอ้นั่นมือใครอ่ะดูดิ
มือเรา <laughs> เฮ้ยนี่ห้องนี้เปิดแล้ว
ไม่เปิดแล้วเปิดแล้ว Darkness
มันจะต้องใช้อะไรแน่นอนครับ
กุญแจได้กุญแจมาละ
เฮ้ยเดี๋ยวเสก
ไหนไหนไหนเอ้ยอยู่ไหนกัน
เฮ้ยเสกกาวิตี้ให้แล้วนะอ๋อนี่ไง
ไหนห้องนี้มีอะไร ห้องนี้มีอะไร
ตอนแรกเขาก็เสกกุญแจแล้วนี่
ก็ตาย
อ๋อ ไอ้คีนี่ไงได้กุญแจละเปิด
เอฟ มันใช่แบบผีจริงไหมคะเนี่ย
อ๋อ
ไม่รู้
แบบผีนะแบบผี
เห็นมันติดอันดับท็อป
แบบผีเหรอ
มันบอกว่า chat chat chapter หนึ่ง The Darkness
The Darkness แสดงว่ามืดมากเลยนะเนี่ย
Dark Darkness Darkness ใช่ไหม Darkness ใช่ไหม
อืออือ Darkness เหรอ
มา มามา Darkness Darkness
มีเลือดแล้วเริ่มมีเลือดแล้ว
Darkness Darkness โอ้ยยังมันมันไม่มีหน้าผีแต่มันมีรูป
อุ้ย
ตกใจเลยเข้ามา
สวัสดี เพื่ อน
I know you are here
หลอกเราไม่ได้แล้ว อี พี ก่อนเนี่ยเราเจอมาเยอะ
<laughs> พี่ดู
I know you are here.
อะไรเขียนว่าอะไร I know
I know you are here.
I know you are เปิด
อ่าเฮีย
เฮ้ย ข้างในมีอะไร ไม่มี ไอ้หน้าผีไอ้
มาต่อกันดีกว่านะฮะ
มาช่วยกันทำฟันมาหน่อยดีกว่ามา ไป
ไม่ออกมาหน่อยอะฮะ
ออกมาแล้ว
มาไปไปเริ่มเดินไปด้วยกันเจออะไรเจอ
เฮ้ย อันนี้อะไรอ่ะ
เดินเปิดอ๋อไม่ต้องมาหลอกหรอกครับโอ้ย
ด้วยกัน
โอ้ย
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
มีอะไรครับ
เฮ้ย
เออ
มีอะไร มีอะไร say
เต็มหน้าเล ย
say hi to
เฮ้ยกระล็อกรู้ไหมเมื่อกี้เกิดอะไรขึ้น
เฮ้ย ทำไมอ่ะ
เขาวิ่งมาใช่ไหมเขาบอกเห็นอันนี้มันเหมือนหลอกใช่ไหมหน้าแดงๆเนี่ย
อืม
เดินไปก็อยู่ดีมีผีโผล่ออกมาต่อหน้าเลยนึกว่ามันหลอกเฉย
มันเป็นภาพหรือมันเป็นตัว
ๆมันเป็นเป็นตัวเลยฮะเป็นทั้งตัวเลยฮะ
เป็นผีนี่เป็นผีในเกมหรือเป็นยังไงฮะ
ไปหลบไปหลบ
ผีในเกมสิครับเอ้ยไม่ใช่ซอมบี้เป็นแบบภาพโผล่ออกมาแต่แต่ไม่ใช่ภาพดัน
เฮ้ยในนี้มีอะไร ห้องนี้มีอะไร
เฮ้ยห้องนี้มีอันนี้ก่อนมาห้องนี้ก่อนดิห้องนี้ก็เปิดแล้ว
ไม่ใช่ห้องนี้ห้องนี้ งั้นปิดห้องนี้ก่อนเนาะ เอ้ยต้องสำรวจห้องนี้ก่อน
อ้าวเปิด
ต้องสำรวจห้องนี้ก่อน
เปิดได้
เอาไม่มาสำรวจกันเหรอ
ก็ห้องนี้
ใครจะเข้าไป
ห้องนู้น
เออผมแล้วเหรอเมื่อกี้ผมสะดุ้งไปรอบหนึ่งแล้วนะไหนอยู่ไหนเข้ามาเข้ามา come on
เข้ามาเลย
อะไรเนี่ย เซฟ
Save your view you view อะไรสักอย่าง
มองระวังหนาหนามนะครับด้านหลังมีหนามอยู่
คือมันอยู่วันนี้ป่ะป่ะป่ะไม่มีอะไรไม่มีอะไรป่ะ
ไปห้องอื่น เอ้ย ไปห้องเก่านั่นก่อน ไปอีกห้องนึงไม่ใช่ห้องนี้ ห้องเนี้ย ห้องเนี้ยห้องภาพนั่นเราเข้าไปยัง
ห้องนี้ หลอกไม่ได้ครับ
ปินเยอะแล้วแคลกชิบหาย
ผมไม่แหลกเลย
แหลกแหลก
ห้องนี้ไม่มีอะไรเปิดไม่ได้เลยฮะเปิดไม่ได้มาห้องนี้ก็ล็อก
มัน ฮะ
ห้องนี้ห้องนี้เนี่ยฟองอืมแอมเราไม่ได้หรอก
อู้แอมลงไม่ได้นะฮะ เห็นตามโบมาแล้ว
แอมเราไม่ได้หรอก
อุ้ย
ไม่ได้แดกหรอก
แน่ใจ
เอ้ยทำไมพวกแกไม่ไปก่อนบ้างนะเขาหลอนนะนะเมื่อกี้เขาเจอเข้าไปนะ
ใครใครเป็นใคร
เราเห็นครั้งก่อนแล้วหลอน
เฮ้ยขวางอ่ะเขาไม่ไปนะครับแกขวางกันอย่างเงี้ยนะ
มันไม่ได้ขวางไอ้นู่นขวาง
คือ
เสียงมันหลอนมากเลยอะ
มีไทยเอาของบังหน้าไว้พร้อมเจอ
เฮ้ยเสียง
เห็นไหม
เสียงมันโคตรหลอนเลย โอ้ยเหี้ยห้องยาว
เยี่ย แล้วตอนแรกบอกว่าไม่ใช่แบบผี
เราชอบแบบผีฮะ เราชอบเล่น
อู้ตรงนี้มีเนื้อคนอร่อย
เฮ้ย
ตรงนี้มีน้ำแดงละเข้าไปกินนะ
เออน้ำแดงอร่อยอร่อย
รถไม่ได้วะเสียง
ห้องนี้มันต้องมีอะไรแน่เลยเนี่ย
อืมอืมมามานี่เราคิดไว้
พังของไว้
เดินเจอกินโอเค
Ranger ข้างใน no smoking เว้ย
อืมอืมขวางหักขวาง
หายหาย โอเค
ผมว่าในกล่องมันต้องมีอะไรสักอย่าง
อือเหยียดหยามเหยียดหยามเหยียดหยาม
เฮ้ยอันนี้มาอะไรวะเนี่ยระเบิดเหรอ
อืมนี่มันน่าจะน่าสงสัยเอ้าเขาเก็บไปแล้วอ่ะกด E ก็ก็ ที เอ็น ที กรรม แล้วนี่วิ่งขึ้นไปกันยังไงวิ่งกระโดดเนาะ
เดี๋ยวมาเดี๋ยวมา
ไม่ติดนะฮะ
กระโดดไปเลย มันมีระเบิดเหรอ
ใช่เก็บมาแล้วเป็น
เลย
ที เอ็น ที
เนี่ยตรงนี้มีระเบิดอีกอันหนึ่ง
ก็เก็บเสียงผมขึ้นไปไม่ได้ผมกาก
เฮ้ยทำไมตรงนี้ขึ้นไม่ได้อะ
ขึ้นยังไงอะพี่มอน
เออพี่มอนตรงนี้ขึ้นไง
อ๋อเดี๋ยวนะ
กระโดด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 เอ่อกระโดด control
อ๋อได้ละเราเนี่ยไปยังไงอะ
อ๋อผมรู้แล้วตอนที่พี่มอนขึ้นไปบนหลังคาพี่พี่มอนทำยังไง
นี่ก็กระโดด control
ที่เล่นโทโบอ่ะ อู้เจ็บ
ขออนุญาตลอยตัวไปนะฮะ <laughs> ลอยตัวไป
ผมก็ลอยไป
แล้วห้องนี้มันตัน
เอาเอา ที เอ็น ที ไประเบิดประตูไหม
อืมผมว่าให้เอา
อืมป่ะ
ที เอ็น ที ไประเบิดประตูสัก
เอาเอาเอาทีทีมาระเบิดกำแพงนี้หรือเปล่า
เออใช่ใช่ ระเบิดเนื้อเนี่ย แต่ถ้าไม่ใช่อ่ะแต่ถ้าไม่ใช่
ไปมามาดิ
แล้ว ที เอ็นที
ขึ้นมา
อยู่ตรงไหนอ่ะ
ลองดูลองดูลองดู
แล้วมันหายไปไหนแล้วมันจะอยู่ในช่องไหนอะผมเก็บมา
ลองดูลองดู
แล้วมันระเบิดตรงยังไงอะ
ไม่รู้อ่ะกด E ดิ
กด E ไม่ได้ นะกด E
อ่ะ
กดทุบ
ตะกี้เก็บไว้แล้วมันไปอยู่ไหนวะ
เออแล้วมันจะไปอยู่ไหน มันก็ไม่แน่เหมือนกันนะเนี่ย
มันเสก
อืมเราเตะใหม่
อ่ะเราเดิน
เสกระเบิดมายิงมันเลยไหม
เอานะ
อ่าเราเดินไปต่อเดินไปต่อ
เฮ้ยมันมันมันคงอยู่ในตัวแล้วมันทำให้ระเบิดอันนี้แหละ
เออกดเลย
กดแล้วครับ
มันไม่เห็นระเบิดเลย
มันมันมันคงไม่ได้ระเบิดหรอก
เออใช่มันไม่ให้ระเบิดอะไรอย่างเงี้ยกดแซด
เออ
ต่อต่อไทยไทยเดินต่อเดินต่อ
เฮ้ยแต่ข้างในมันมีอะไรด้วย
ครับ
โอ้ย ไทยเดินต่อแล้วครับ
อืมระเบิดอีกแล้ว ถ้าผมเผลอกดเลขหนึ่งทุกอย่างจะจบลง
เฮ้ย
ผมก็
ตะกี้อะไรวะ
หลอนว่ะ
แบบนี้หลอนกัน
แมปมัน แมปมันหลอนเพราะว่ามันดูมันไม่มีอะไรแอบ
เอ๊ะหรือหรือมันให้ระเบิดอันนี้
เออว่ะ
เออลองดู เสียงโคตรหลอนเลย
กดเหยียบ กดเหยียบขึ้นไปเหยียบขึ้นไปเหยียบเออ ไม่ใช่ละไทย หายเงินทำแล้ว
เฮ้ยหรือห้องมันมีห้องต่อมะ
อ๋อกลับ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 ไปดูกลับไปดู ระเบิดประตูนี้หรือเปล่ามันไม่ยอมเปิด เฮ้ยนี่ไง
ไหน
นี่นี่นี่ไงวาง ที เอ็น ที แล้ว
เฮ้ยเดี๋ยวพี่โอ้ยมันจะระเบิดแล้วโอ้
เฮ้ยออกออกจากห้องออกจากห้อง
วิ่งหนีแล้ว
นูมเต็มเต็ม
เออ
วิ่งไปปุ๊บมันวางเลยหรือว่าพี่มอนกดอะไร
ดูเดินมามันก็วางให้เลย
chapter สอง Deeper
มันมีกี่ chapter ฮะ
ซูเปอร์นะ อืม
เฮ้ยในนี้เข้าไปได้ไม่ใช่เหรอ
แบบนี้ไม่เป็น story นะฮะเข้าไปได้สิฮะ
นี่เข้าไปได้อะ
ก็เข้าไปสิครับ
อ่า ทำไม
แบบนี้เขาไม่มี story เขาเล่นเป็น chapter เข้าไปเลยมอแล้ว
อุ๊ย
ไม่อย่าชักช้าสิ อะไรกันน่ะ no พี เอ็ม ไม่เอาเลยกลัว
No พี เอ็มอ่ะ
อ๋อมีทางนี้ทางเดียวนึกว่ามีทางนู้นด้วย
อันนี้คืออะไร อันนี้คืออะไร You burn
อยู่ เวิร์ น
the web to find this place
จะ เขียนอ่ะ
ไป
เฮ้ยมีรูปอะไรด้วย
no พี เอ็ม เน่เน่เน่
รูปหลอนๆเต็มเลยอะ Last now photograph victim left was well
สวัสดีครับพี่สวัสดีสวัสดี
เฮ้ยมันเหมือน หาห้องอะไรเจอแล้วตายปะ
สวัสดีสวัสดีสวัสด
เออ subject last seen front still subject เหมือนเหมือนห้องรวมผีเลย
ี
อืม
เฮ้ยประตูเนี้ยต้องมีอะไรบางอย่าง อันเนี้ยต้องมีอะไรบางอย่างอะ
พูดดิ มันต้องมีรูปหมีอะไร
เราไม่ไม่เข้าห้องนี้เหรอ
มันมีรูป
อุ้ยรูปผี
เออ
เฮ้ยเดี๋ยวไม่เข้าห้องนี้เหรอ ไทยข้างหลังครับข้างหลังห้องเนี้ย
อืม อืม เปิดดูสิเปิดไม่ได้
ต่อไป
เฮ้ยงั้นด้านบนเนี่ยด้านบนมันต้องเปิดได้เพราะมันให้นั่งขึ้นไป
อ๋อนี่ไงนี่นี่อ๋อทุบเลยทุบเลยทุบเลย
เอ้ยผมขึ้นมาไม่ได้เจ้า
เอ้ยได้แล้วได้แล้วใครจะคนขึ้น
อ๋อผมต้องไปผมไปจ้าขึ้นนะ
ไทย ไทยบูตลอด
กระโดด control เหรอเดี๋ยวได้ละ โดด control อีกแล้วนะฮะอุ้ยติดติดติด
ไทยจัดเลยไทย
ติดหัวเราตะกี้
ทำไมโดดไม่ได้ทันที กระโดด control โดด control กระโดดหรือต้อง control แล้วก็กระโดด ไม่ได้โดด
ต้อง
ให้พี่มอน
ไม่ได้
พี่พี่ลองพี่ลองพี่ลอง
ให้พี่ ให้พี่มอนลองก่อน อ้าวเฮ้ย
เออ
ทำไมพี่มองเมฆ
เฮ้ยเดี๋ยวขอลองมั่ง
ไปไปก่อนเลย
เอาไทยไทยไทย
ยังไง
ไปกระโดดกระโดดกระโดดก่อนแล้วก็ control
กระโดดแล้ว control แล้วน่ะ
แสดงว่ามันเลือกคนเข้าหรือเปล่า
เออ นั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละเลยเลยกระล็อกกระล็อกกระล็อก
ยืนโอ้
เอ้า ทำไมมันหลุดอ่ะพี่อย่าพึ่งดิ
อะไรไทย ไทยเกิดอะไรขึ้น
ผมไม่ไปแล้ว
เฮ้ย เฮ้ยไป
เออออกไป
ไทยเกิด
เฮ้ย
เออ
ไปโอ้ย
มันมีอยู่ดิมันมีผีวิ่งวิ่งมาทางอยู่เรื่อยๆวิ่งผ่านตัวผมไปเข้าไปก่อนเลยพี่บอย
กุมหน้า
แต่ล็อกตามไปด้วยเขาไม่เกี่ยวเอ้ยเขาเขาไม่อยากอยู่หลังสุด อ้าวคำ
แกอย่าเพิ่งขึ้นมานะเว้ยเราติด
มาเร็วมาเร็วอีกเข้ามากูสิ
พี่มอนเดี๋ยวพี่มอนก็เจอครับไม่ต้องกลัว
ทำไมมันเข้าไม่ได้อะ
ไม่ต้องเจอแน่นอน
ก็ล็อกแกขึ้นไปก่อนได้ไหมเขาอยากให้แกอยากให้เออผู้ชมเขาเห็นด้วยนะ
เอากระล็อกกระล็อก
ครับ
พี่พี่จะเดินหันหลังกระล็อกดูดูหลังให้พี่ด้วย
อืม
เสียวหลัง
แล้วผมดูหลังนะแต่ผมวิ่งเข้าไปไม่ติดนะฮะ
กระล็อกมาเร็ว เสียวหลังเนี่ย เรามาดูหลังให้พี่ด้วย
ผมก็ดูหลังตัวเองเหมือนกัน
ทำไมอะไรติดล่ะ เขาดูอย่างนี้ไง
อืม
ไม่มีอะไร
อืมอ
ไม่กับืตาแล้วนะ
ม
ไม่มีอะไร
อุ้ยเอา
เฮ้ยอย่าดิติดติด
ติดอะไรวะ
ไม่มีอะไรครับ
แต่โดนแน่นอนดูพี่
ใครโดนคนเดียวเหรอ
เราไป
ทำไมพวกนายมาช้ากันจัง
เฮ้ยเขาไปนู่นแล้วไทยไปนู่นแล้วไทยวิ่งวีใช่ไหมเนี่ยไปสิพี่
เปิดกดโนทิส
นี่ มันทำปากนี่มันแหลก
พี่ไปสิ
ไอ้สัส ขอแล้วได้แล้ว
สวัสดีครับ
โอ้
โอ้โห
สวัสดีครับสวัสดีครับตอนแรกมันนอนอย่างนี้เว้ย ไปปล่อยก่อนจะรับปล่อยก่อน ตอนแรกมันนอนอยู่เว้ย แต่ว่าเขาลากมันขึ้นมา
ไอ้สัสนี่
เดี๋ยวห้องนี้เปิดได้ไหมห้องเนี้ย
มันติดแล้ว
นี่ครับทางนี้ไปได้ครับแล้วก็ทาง
เอ้ยมีช่องอากาศด้วย
ผมไม่ไปแล้วอ่ะไม่เอาไม่เอาไม่เอา
อุ้ย
ต้องกระโดดขึ้นมาทางไหนอ่ะต้องเปิดประตูนี้ก่อนนะเลยมันถึงจะไปได้
ห้องนี้ต้องมีอาถรรพ์แน่นอน
ต้องเปิดโอ้โอ้โอ้ยไอ้นี่ไงพี่มอนที่เห็นแมปแบบที่เห็นในตอนโหลดแมปอะ
คบพงมรณะ มันบูชาอะไรอยู่
ไป
ไปเปิดประตูเข้าต่อ
วิ่งไปต่อ
เปิดไม่ได้โอ๊ย โดนไฟลวก
โอ้ก็นึกว่าเจออะไร
เสียงอะไรวะ
เฮ้ยเสียง บอกปวดขี้เหรอ
เปิดไม่ได้เปิดไม่ได้
ปวดขี้กลับไปห้องเดิม
เป็นท่าวิ่งเมื่อกี้พี่มอนอย่างเฟี้ยวอ่ะ
อ๋อเมื่อกี้เมื่อกี้พี่ทุบกล่องมาสั่งให้เอากล่องต่อขึ้นมาแน่เลย
อ้าวเฮียกำแล้ว งั้นเราเอาอย่างอื่นแทน
เฮ้ยเรา
เสก
จัดนะสักเครื่องอ่ะ
ไปเลย
โอ้ยปิดหัวปิดหัวเอาเอากองเหรอ
อีเรื่องเดียวอ่ะ
ลงไปแล้วเออนี่อ่ะ
<laughs> ไม่ตรง
ตอน
ลงไปลงไป
ไปเลย
ขึ้นมาเฟี้ยวครั้งเดียวครั้งเดียวอยู่
ติดแล้วเอาผมร่วง
นี่ครั้งเดียวอยู่
อะไรพี่
อืมอืม
เมื่อกี้เขาวิ่งเขาก็เขาวิ่งไปเจอนะเดี๋ยวเนี่ยพอพอแยกเลี้ยว
ดูหนังให้พี่ด้วยดูหนัง
เฮ้ยไปไม่ได้
พี่มอน พี่มอนหันไปไหน
นี่มาร้อยสามประมาณเป็นนี้
ได้แล้ว
ไปเร็วพี่มอน
เดี๋ยวว่ามองทั้งหมด
ไปไปทางนี้เดมทางที่ผมเปิดอยู่มันยิงแยกทางกันแล้วกันนะ
เข้าไปดิ
อ่ะติดว่ะ
ไทยอย่าโนคลิปดิ
ก็มันติดอะ
ติดกันล็อกไปไป
ไปแล้ว
ไป
เอาทำไมไปทางนั้นน่ะ
ไปไปแล้ว ล็อกมาแล้ว
ต้องเดินใหม่ๆ
เฮ้ยไปทีละทางเพราะเดี๋ยวผมไม่เห็น
ล็อกมาดูหนังให้พี่มาดูหนังให้พี่
โอ้ยติดเลย
ติดกันล็อก อ่ะล็อกไปไหนวะ
ติด
นาโนคลิปโอเค
โอเค
เฮ้ยเจอห้อง
ทำไมทุกท่านทิ้งผม
เฮ้ยแล้วไทยอยู่ไหนอะเฮ้ยไปไปดูฝั่งนู้นก่อนว่ามีอะไร
ผมติด ติด วิ่งมาไหนอะเนี่ยฮะ
ไทยอยู่ไหนเนี่ย
ล็อกไม่ใช่ไม่ใช่นี่นี่นี่
พี่ไปดิ
ไม่รู้
ล็อกไปดิ
ไม่เอา
แต่เราแค่ไปก่อนดิเดี๋ยวผู้ชมไม่เห็นเขาไปสองรอบแล้วเนี่ย
เออ
อุ้ยเห็น
ล็อกเชิญไปก่อนเลย อ้าวอยู่ตรงนี้ทำไมไปสิ
โอ้โอ้
ไปไป
อยู่ห้องไหนหาไม่เจอ
ผมว่าต้องมีอาถรรพ์แน่เลยครับ มันไม่มีทางไปต่อไม่เหรอ
ไม่มีใครมาห้องนั้น
เออ แล้วไทยอยู่ไหนอะ
ใครนี่หายเออ
ติดนะ
ตีตรงไหน
ติดอยู่ไหนไม่รู้หาใครไม่เจอ
ลองเดินไป แล้วนี่คือใจพี่ไปก่อนใช่ไหม
พี่ต้องโดน แล้วไทยอยู่ไหนวะไทยมาหาพวกเราก่อนดิ
ไม่รู้เว้ยหายไปละหาไม่เจอแล้วบินมั่วออกมานอกแมปแล้วนะ
ลองมาเร็ว มาลงมา
แบบพิมพ์คิวแล้วเดี๋ยว วิ่งไปอีกทีเดียว
ลืมรูป
อุ้ย
อุ้ยอุ้ยเดี๋ยวว่าจบ
ตกใจ
เอ้าเกิดไม่ได้
ฮึบฮึบ
กระโดดขึ้นมีเหยียบเลย
เกิดได้ละ
เอออ้าวเฮ้ยลอย
อืมเดี๋ยวรอแป๊บนึงอืม
ของน้องของเหยียดหยาม
เราจะเหยียดยาวเขาอีกเหรอผมไม่เหยียดยาวแล้วผมเจอไปสองรอบนะ ผมไม่ยุ่งอะไรกับเขาแล้วเนี่ยเจอไปสองรอบ
เราลองไปห้องนี้ห้องนี้ห้องนี้
ไม่มีเหี้ยเลย
วูโจ
มันไม่ค่อยมีอะไรหรอก
เฮ้ยทำไมรู้สึก
มันจะโผล่มาหน้าห้องมันจะโผล่มาด้านหน้ามัน
กระโดดเข้าไปเลยไหม อุ้ย
เอาไงเข้ากระโดดเข้าไปนะ
ตูล็อกนี่หว่า
เรากระโดดเข้ามาหน้าต่างเออ
ออกมาไหนกันแล้วเนี่ย
Equip up plastic อะไรสักอย่าง
เฮ้ยจอบชื่อห้องว่ะ
อู้จอร์จี้ เสียงมาละ
ไม่ใช่เสียงอ่ะผมผมโลคลิปอยู่เห็นไปเต็มเต็มเลย
เห็นแล้วเหรอ
หมดแล้วตอนโนคลิปมันกำลังวิ่งไปหาพวกแก
มันเป็นไงน่ากลัวไหม
เฮ้ย
พวกเราแอบมุม
พี่ทุบเล่น
ที่โผล่มาตอนนั้นพี่เลี้ยวซ้ายก่อนใช่ไหมเลี้ยวซ้ายแล้วตรงยาวเลยใช่ไหม
ไทยมามาเล่นกับพวกเราดิ
เออไทย
ต้องหาอยู่เนี่ยฮะเนี่ยเจอแล้วเจอแล้ว
เนี่ยเจอแล้วเจอแล้ว
เฮ้ยมีทาง
ต้อง
<sighs> เข้าไปดูห้องแล้วเหลือห้องเนี้ย
เขียนทางตามไม่มีเขียน
สวัสดีปีใหม่
ท้องฟ้าแจ่มใส
ให้สวัสดีกันสวัสดีสวัสดี
อุ้ย เยลูก
อุ้ย รูปเต็มเลย
ไม่เห็นนะ
สวัสดีโอ้เลื่อนรถโอ้สวัสดีสวัสดีสวัสดีใหม่ให้
เฮ้ยหายไปไหนกันแล้ว
ไทยก็ให้แต่งงานกัน
อยู่อยู่ด้วยกันหน่อย
เป็นนะครับ
รูปแม่งหลอน
Happy birthday to you
เฮ้ย มันเหมือน
เอ้ยบุมนี่มัน
โอ้ยน่าย
กดไปแล้วครับ Now fly the way out คือจะมีทางออกนะฮะออกไปไหนฮะรู้สึกเหมือนมันจะบอกว่ามีทางออกแล้วนะฮะ สวัสดีเจอแล้วครับ
เนี่ยจะมาอยู่นั่นจะมาอยู่นั่น
สวัสดีปีใหม่
เฮ้ยเดี๋ยว
Birthday to you
เวลามาเมื่อ
The web แล้วไง
Chapter สามดูเว็บ
The web นี่มันคือใยแมงมุมใช่ไหม
ชี้
The web เนี่ย
ใช่ใช่ มันคือยายแมงมุม
สวัสดีสวัสดี
เฮ้ยเราด้วยเราด้วย
อู้
กระโดดกระโดดบวกกระโดดให้กันเร็ว
อ๋อทางตัน
ทำให้รู้สึกเราเตี้ยลงเราตัวเล็กลง
โอ้ย เจอแล้ว
เฮ้ย
ข้างหลัง
ใช่ครั้งนี้มันมาจากด้านหลังแทน
เต็มเต็มเลยตะกี้หันหลังไปปุ๊บ เห็นเลย
โชคดีนะไม่ได้หันหลัง
โอ้หันหลังไปหาพี่มอนปุ๊บ มันวิ่งมาวูบเลย
ก็เนี่ยเขาเห็นแต่เขาไม่เห็นเต็มเต็มไงเขาเลยไม่รู้สึก
แล้วเห็นเต็มปุ๊บแล้วหันลงพื้นเลย
Birthday to you Happy birthday to you
ฮะเจอปุ๊บปุ๊บเลย หมอบเลย โชคดีครั้งนี้ไม่ไม่มีไม่ค่อยมีเสียง
นี่ขึ้นมาอยู่บนนี้
มีนะตอนที่เขาโดนอ่ะมีหมดเลยทุกอย่าง
เอาไปไหนกันแล้วอ่ะ
อยู่ด้านบนนะฮะ
เดินทางไปต่อนี่ไง
อ้าว
เออมาเร็ววะไปทางไปต่อ เดี๋ยวพักกันหน่อยไหม
มันเพิ่งเปิดทำไมพี่มอมพี่มอมมากดปุ่ม
พักกันเปล่าตั้งแคมป์กัน
อ่ะ
สวัสดี
เฮ้ย
ฮึ ฮึ
มีที่หรอก
มีอะไรปะ
อันนี้ไม่ได้นะครับ
ไปไม่ได้เหรอ
มันคือมันต้องมานะเดี๋ยวเราจะถูกคล้องคอครับคล้องคอเลยนะคล้องคอผมอะ
เอ้ยเอ้ย แมงมุม มาอย่าหิว
มันปาก
อย่าหิว อย่าหิว เอาแล้วไทยไปไหนแล้วอ่ะ
สวัสดี เดินมั่วแล้วฮะมามา
ไม่ตรงเลยเนี่ยอ่าติดติดติดโซ่โอเคได้แล้ว ได้แล้วได้แล้วมาแล้วมาแล้วโอ้โหต้องดีเข้า
สวัส ดี
มีมุมมีมุม
สวัสดี
แล้ว
อะ
เฮ้ยยังมุมมา
ไหนวะ มันกำลังไต่ลงมา
เฮ้ยหลบไป
ก็ลงสิ
ลงมาเลย
ยิงมันเลย
มามามาเดี๋ยวเลยโอ้
ไปไป อุ้ย เฮ้ยขึ้นไปกูจะเจอโคนขาคนว่ะไม่กล้าเฮ้ยอย่าดันขึ้นมา
ดูดิ
หันหลังขึ้นแล้ว ไม่เจออะไร
มันก็ไป
เฮ้ยอะไรวะเนี่ย
จบแล้ว
ฮะ
จบแล้ว
จบแล้วครับโอ้โห หลอนเหมือนกันนะเนี่ย
ใช้ได้นะฮะหลอนแบบเงียบๆ
หลังไป
ครับโดยใช้รูปนะไม่เคยเจอมาก่อนนะฮะ
ฮะเพราะว่าส่วนใหญ่เนี่ยจะเป็นรูปนิ่งพร้อมเสียง
ใช่
ส่วนมากตอนนี้มีทั้งเสียงเล็กน้อยนะฮะ
อืม
แต่ไอ้ที่ไอ้ที่ตัวขยับได้เขาเจอคนเดียวเลย
ว่าน่าจะ เจอแต่รูปครับ เจอแต่รูปที่แม่งวิ่งมา
ก็ตอนที่ขึ้นท่อกับอีกตอนหนึ่งที่เปิดประตูนะฮะ
เออเดี๋ยวหาแมปใหม่ต่อเรื่อยๆแล้วกัน
ผมไม่ต่ออ่ะผมไม่ไหวนะฮะหลอน
อ้าวกำสำหรับวันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
เฮ้ยอย่าเพิ่ง
อ้าวเหรอ
มันไม่ได้จบใช่ไหม
ยังไม่ได้ปิด
โอเคโอเคมาเออ คือผมอยากรู้อะ
ว่า
แบบนี้มันเป็น chapter มันไม่เป็น story อะไรเลยฮะ
นี่เขาเพิ่งทำมานาน
มันน่าจะมีอะไรที่มันถึง
เออผมว่าเราน่าจะเคลียร์ไม่จบ
ไอ้ไอ้คบเพลิงนั้นน่ะเรามันต้องมีอ๋อมันมีสองทางที่ให้แยกไม่ใช่เหรอ
อ๋อไอ้ด่านปล่องไฟสองทางอ่ะนะ
เออมันมีสองทางให้แยกอ่ะกลับไปดูก่อนไหม
ไปอีกทางมาแล้วมันตัน
ไปมาแล้ว
ไปมาแล้ว
ทันเหรอ
มันตันอยู่ในตรงนั้นเลย เดินเข้าไปจะเห็นเลือด
อ่า เพิ่งมาครับพี่มีพี่มีเขาเพิ่งมา
เฮ้ย
ว่าสวัสดีเพื่อน
ไอ้เหี้ยแอนเจนการ์ด ไอ้สัส
พี่มีมาตอนนี้มันก็สายไปแล้วนะ อ่าฮะฮะฮะ
ถ่ายอยู่ปะเนี่ย
อยู่ครับอยู่
ยังถ่ายอยู่เลย
ไม่ไม่อยู่ดิ
โอ้
กระล็อกกระล็อก
ครับ
ด่าจบแล้วเหรอ
ถ่ายไม่ได้ถ่ายใช่ไหมหรือถ่ายอยู่
ถ่ายอยู่ถ่ายอยู่
เออจบแล้วเหรอ
โอเคหมดแล้วล่ะเขาทำงานไปแล้วใช่ไหม
งั้นสำหรับวันนี้นะครับลาไปก่อนครับสวัสดีครับสำหรับแมป Horrible อีกครั้งหนึ่งนะไป
Nightmare Nightmare อะไร
Nightmare My Nightmare นะครับ
มา Nightmare เป็น chapter สาม
นี่ฮะ
chapter
you have escaped release สาม slash แปดและสองศูนย์หนึ่งสามนะฮะ
เครดิตให้เครดิตเขาด้วยอ่า
Credit to อะไรวะ
วี จี Pepper
วี จี Pepper นะฮะ for the for those awesome
for those some
spider model
spider model
นะครับสำหรับวันนี้ลาไปก่อน
เขาเดินตายแล้ว
สวัสดีครับ